เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้มานั่งติดหน้าจอกันได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาหน้าและก็หน้าอกเด้งกันนะคะกับอีกหนึ่งอาชีพที่ไม่ต้องศัลยกรรมแต่สวยได้นะคะเราจะมาคุยกับต้นตำรับมือตบให้เด้งให้อึมกับคุณกุ้งเขมมิกาณสงขลาแล้วก็ลูกศิษย์มือตบเพียงคนเดียวนะคะคุณน้ำซุปเพลินรัศมีเงินทองอุดมเพชรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะฮะมือวางอันดับหนึ่งตบนม
โอ้ ค่ะ
โอ้โห
ของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็นี่ลูกศิษย์เพียงคนเดียว ต้องบอกว่าเป็น
พี่น้ำ
ค่ะ
คนเดียวเท่านั้นนะ
ซุป ค่ะ
เออตบนมเนี่ยเราได้ยินมานานแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วจริง ๆ มันช่วยได้จริงเหรอฮะ
อันนี้รับประกันผล
เหรอฮะ
ค่ะ
ยังไงฮะรับประกันยังไงครับ
ว่าถ้ามาตบแล้วขึ้นแน่นอน
ขึ้น
ขึ้นแน่นอน
จะบอกว่าเมื่อกี้เขาห้องน้ำไปพี่เขาบอกว่าให้ลองจับของพี่เขาแล้วเขาบอกว่าหน้าอกของเขาเนี่ยเหมือนตอนสิบเจ็ด
เออ
ถูกต้อง
นี่
อายุ สี่สิบสอง นะ แต่ว่านมแค่ สิบเจ็ด
ค่ะ
เหรอฮะ
อ่า
อืม
เปิดให้ดูเรียบร้อยแล้วพลึบยกทรงก็ไม่ต้องใส่
คุณผู้ชมอิจฉาไหมคะ
อ่า
โอ้โอ๊ย สาวๆแถวนี้นี่เขาแบบว่าเรียงคิวบอกว่า เดี๋ยวจบรายการขอลองตบดูนะอะไรอย่างงี้
ใช่อยากรู้แล้วอยากรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้คงสภาพอย่างนั้นอยู่นะ
เออ ค่ะ
อ่ะลองเลยดีกว่า เดี๋ยวดูว่าตบนมตบยัง
อ่ะ
แต่ลองกระหุ่นนะคุณผู้ชมคะ
ไงนะ
คืออันดับแรกนี้ต้องบอกก่อนนะคะ
แหม
การที่จะตบนมอันดับแรกก็ขอดูหน้าอกลูกค้าก่อน
ค่ะ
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 ว่านมลูกค้ามีอนาคตไหม
เนี่ยนะ
ถ้าเกิดไม่มีอนาคตกลับไปทำใจที่บ้านก่อน
ทำไมนมมีอนาคตนี่เป็นยังไงฮะ
ค่ะ
มันต้องเป็นยังไง
นม นมมีอนาคตก็คือสามารถตบได้ แต่ถ้านมไม่มีอนาคตนี่คือเราเห็นแล้วเราละเหี่ยใจก็ออกไล่กลับ
หมายถึง
คือหน้าหลังเท่ากันอะไรอย่างนี้
หมายความว่า
ต้องและเป็นอกไก่มากแล้วก็นมมีปัญหา
อ๋อ
อกไก่นี่คือลักษณะยังไงเอ่ย
อกคือเหมือนคนหลังค่อมแต่ออกมาข้างหน้า
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอย่างคุณยายแบบว่าต้องเอาพาดหลังไว้แล้วอย่างเงี้ยสามารถที่แบบว่าตบ
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าเอ่อถ้าคุณยายยังมีไฟอยู่ก็มาได้
ให้มัน
อ่า
ค่ะแต่ก็คือยังพาดเหมือนเดิม
อ๋อ
ยัง
เพียงแต่อาจจะสั้นขึ้นนิดหน่อย
อ๋
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ
พลาดอาจจะไม่ถึงไงอาจจะได้แค่ไหล
อ่าใช่ค่ะ อ่าใช่ถูก
อ่า
อ่าเดี๋ยวลองดูดีกว่านะ
ต้อง
ค่ะ
ฮะ
ค่ะนี่คุณผู้ชมอยู่ทางบ้านก็ดูแล้วก็ทำตามไป
เอ่อ
ทำ
ใช่ค่ะ
ด้วย
ตามได้เลย
ก็คือขั้นตอนแรกใช่ไหมคะก็เวลาสมมติว่าลูกค้ามาปุ๊บอ่าเราก็จะจับวัดว่าตอนนี้เท่าไหร่
ค่ะ
อืม
อ่ะตอนนี้ยี่สิบเก้าอ่ะเขียนชื่อไว้เดี๋ยวทำเสร็จจะขึ้นได้เท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
การตบอันนี้เราจะตบเอ่อเราจะสาธิตการกระชับก่อนนะคะการกระชับก็คือง่ายมากเอ่อถ้าจะคิดจะทำเองนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะก็คือเอามือวางไว้ที่นม
อืม
ค่ะฐานนมข้างล่างนะคะ
นะคะ ถูกถ้านมยานนะคะ
ค่ะ
โกยขึ้นไปค่ะรูด
อืม
อ่ารูดขึ้นไปรูดขึ้นไปนับไปเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องถอดเสื้อในเหรอฮะ
ต้องถอดสิคะนี่
อันนี้
อ๋อ
โป๊
สมมุตินี่
อ๋อ
โอเคโอ
อ่
นี่เป็น
เคโอเค
านี่เป็นโป
แหมคุณค่ะ
ถนัดจริงๆนะ
๊ อ่า แล้วแล้วก็เห็นไหมคะเราก็โกยขึ้นไปโกยขึ้นโกยขึ้นไปอย่างนี้
อืม
ถูกไหมคะโกยขึ้นไปสำหรับกระชับแต่ว่ามันมีข้อห้ามอยู่นิดนึงว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้องดูด้วยว่าเพราะว่านมทุกคนจะไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกติ
อาจจะห่างอะไรอย่างนี้
ไม่เท่ากันนี่หมายถึงแต่ละคนไม่เท่ากันหรือสองข้างไม่เท่ากันในตัวเอง
สองข้างไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันไม่เท่ากัน
อืม
อ่าสมมติว่าข้างนี้เล็กกว่าเราก็โกยสักประมาณสักห้าสิบหกสิบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่ะข้างนี้ใหญ่โกยแค่หนึ่งก็พอรอกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
อ่าถ้า
อ๋อ
อืม
โกยพร้อมกันมันจะไม่เท่ากันอีกตลอดชีวิต
ค่ะ
เออ
อ่า
ครับพี่กุ้งไปเอาสูตรนี้มาจากไหนฮะเนี่ย
ถูกไหมคะ อันนี้มันเป็นของเอ่อมรดกที่บ้านเป็นของคุณยาย
อืม
ค่ะ
อ๋อเป็นภูมิปัญญา
อ๋อ
เป็นภูมิปัญญาไทยค่ะ
เหมือนกัน ค่ะ
อืม
แล้วก็ตบนมเนี่ยดังไปทั่วโลกนะคะแล้วก็มีเล่มวิจัยเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ครับ
โอ้
ญี่ปุ่นให้ยี่สิบล้าน
ค่ะ
อืม
แต่บอกได้เลยว่าไม่ขาย
ไม่ขายสูตรไม่ขาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ขายสูตรค่ะ
โอ้
นี่ตบครั้งเดียวแล้วอยู่เลยเหรอคะ
เออตบสองครั้งนะคะอยู่เลยค่ะ
อยู่ทั้งตลอดชีวิต
เออนมนี้ไม่มีอะไรอยู่ถาวรบอกได้เลยว่าหย่อนยานตามธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขึ้นแล้วเนี่ยก็คือสมมติว่าตอนนี้ใส่ เอ เจ็ดสิบ
ค่ะ
แล้วบอกเดี๋ยวเสร็จแล้วคุณจะได้ประมาณครับ ซี เจ็ดสิบ
อืม
อืม
นะคะแต่ว่าก็คือมันก็จะเต็มอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าพอด้วยวัยมันก็ลงมา
มันเป็นเพราะบวมแดงหรือเปล่าคะ
เอ่อ
อะไรนะคะ
อืม
เป็นเพราะตบจนมันบวมเหมือนผึ้งต่อยอย่างนี้ป่ะคะ
อ๋อไม่ใช่เพราะว่าการที่ว่าถ้าถ้าบวมเนี่ยเราจะตบกระชับไม่ได้เพราะตบกระชับมันต้องอัดแน่น
อ๋
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
อ
ครับเขาบอกผู้ชายห้ามเข้าด้วยดูที่ร้านพี่อ่ะ
ใช่ค่ะมันจะมียันเขียนไว้เลยเขตปลอดผู้ชาย
โอ้ยเดี๋ยวเห็นนมไงเพราะว่าเวลาตบเขาต้องเปลือยไง
ว้าย
ใช่ค่ะมันมันเป็นอาณาจักรผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อต้องใช้ครีมด้วยหรือเปล่าฮะในการ
ค่ะ
เอ่อครีมนี้ลูกค้านำมาเอง
ตบ ครับ
อ๋อ
ค่ะครีมนี้เอามาเถอะเพราะช่วยทางใจ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ช่วยว่าได้ใช้
ค่ะ
เอามาเลยค่ะไม่เป็นไร
อ๋อแต่ว่าที่ในสูตรของพี่คือที่จะทำให้มันเด้งดึงได้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นภูมิปัญญาของกุ้งมือของกุ้งค่ะ
มือ อ๋อคือ
การตบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าครับ โอ้
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อยากตบมั่งจังเลยค่ะคนเนี้ย
อ๋อเป็นการตบแบบนั้น
ถูกค่ะถ้าสมมติว่านมไหลออกข้างใช่ไหมคะอ่ะยกแขน
อ่ะ
อ่า
นิดนึงจับไว้
หมุน
อ่าเจ็บไหมคะ
โอ้โหใหญ่ขึ้นมาเลยนะ
นิดๆหน่อยๆ
เดี๋ยวไป
คะคุณเป้
ฮะ
แผนกชุดชั้นในสตรีกัน
<laughs> ทำไมซื้อใส่อะ
เมื่อกี้ค่ะอาณาจักรของพี่กุ้งนะคะคือห้ามผู้ชายเข้าแต่อีกอาณาจักรหนึ่งนี่เขาบอกผู้ชายเข้าได้และผู้ชายเข้าเยอะด้วย
อืม เออพี่ซุปยังไงพี่
จริงเหรอ
ใช่ไหมคะพี่น้ำซุป
ค่ะ ก็อาจารย์ให้มาค่ะ เพราะว่าบ้านอาจารย์เขตปลอดผู้ชาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
ก็ไปทางนู้น
บ้านน้ำซุปไม่ปลอดผู้ชาย
เอ
ไม่ปล่อยผู้ชายไปทาง
นะ
อทำอะไรคะผู้ชายนี่ตบอะไร
นู้นเลยค่ะ
ตบหน้าค่ะ
ได้คะ
ตบหน้า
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 ใช่ค่ะ
ตบอย่างนี้เหรอคะอย่างนี้เหรอ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
คะ
โอ้ไม่ต้องลองก็ได้นะฮะ
ตบหน้าใสตบหน้าหล่อค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าพี่เอาเอาสูตรของอาจารย์ไปปรับใช้เป็นการตบหน้า
ตบยังไงคะ
ไม่ค่ะ เรียนสอนตบหน้าอีกต่างหากค่ะ
อ๋อเหรอฮะมีทั้งตบนมตบหน้า
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพี่ก็เอาไปตบหน้า
เป็นวิชาค่ะใช่ค่ะ
แล้วตบเพื่ออะไรฮะหน้า
ตบอยากหล่อไหม
อ่า
สอนตบสอนตบได้ไหมคะ
ต้องอาจารย์ค่ะสอน
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อแล้วสอนกี่บาทคะอาจารย์
เออหนึ่งล้านบาท
ค่ะโอ้
ค่าอะไรฮะ
หนึ่งล้าน
ถ้าเรียนตบหน้าหนึ่งล้านบาท
ตบหน้าแบบผู้หญิงตบหน้าผู้ชายอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะหนึ่งล้านบาท
มันแพงอะไรครับพี่
ก็แพงภูมิปัญญาไงคะ
เหรอฮะโอ
อ่าแพงภูมิปัญญา
แล้วมีคน้มาติดต่อสอนไหมคะ
เออเยอะค่ะคนที่จะมามาเรียนเนี่ย
อืม
ต้องคัดเลือก
ค่ะ
ต้องเลือกก่อนเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคุณไม่ได้แค่เรียนไปแต่คุณเอาชื่อเสียงของเราแล้วก็เอาความภาคภูมิใจของเราไป
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ากุ้งเป็นหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลกที่รอยเตอร์ให้ฉายา
อืม
อืม
เหรอฮะ
นี่จดลิขสิทธิ์อะไรหรือ
เคยค่ะ
อืม
เปล่าคะ
ลิขสิทธิ์ตบหน้านี่เป็นลิขสิทธิ์ในตัวเองแต่ลิขสิทธิ์
สิทธิบัตร
ตบนมเนี่ย มีเรียบร้อยแล้วมีเล่มวิจัย
โอ้
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เคยมีปัญหาเรื่องคนไม่ยอมรับไหมคะว่าโอ๊ยมันจะตบได้จริงเหรอมันจะขึ้น
อืมแบบไม่เชื่อเงี้ย
เอออันนี้มันเป็นเป็นเอ่อเป็นเอ่อปัญหาที่แบบธรรมดามากแต่ส่วนมากจะเป็นหมอค่ะเป็นหมอเอ่อ
ค่ะ อ๋อ
อืม
เป็นหมอสมัยใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กุ้งก็อยากบอกหน้าว่าแบบ
หน้าคุ้นๆไหมคะคนใน วี ที อาร์ ที่ไปตบ
ค่ะ
หน้าสั่นเลยนะฮะ
คุณหมอไม่ยอมรับใช่ไหมคะ
โอ้
ใช่ค่ะคุณหมอเอ่อสมัยใหม่จะไม่ยอมรับแต่กุ้งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณหมอมาพิสูจน์ได้
อืม อ๋อ
พิสูจน์ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เห็นผลเนี่ยกุ้งยืนอยู่ตรงนี้ยี่สิบสองปีกุ้งกุ้งคงยืนอยู่ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ป่านนี้ขี้คงเต็มหน้าบ้านแล้วค่ะ
อืม
อ๋อโดนปา
อ่า
ปรากฏว่าคุณหม
ขี้นะฮะ
โดนปลาแล้ว
อลองแล้วติดใจอ่ะแล้วเมื่อกี้พี่
เออ
ใช่
กุ้งบอกว่าสอนเนี่ยเลือกคนสอนด้วยและคนนี้เป็นเพียงคนเดียวที่เลือกมา
อืม
คนนี้เป็นคนแรกที่กุ้งเลือก
ค่ะ
เลือกที่จะสอนเพราะว่ากุ้งเห็นถึงเอ่อเขามีพรสวรรค์เพราะเขาเออเขามีพลังมือที่เป็นอำมหิต
อืม
โอ้โห
อ่า
ต้องต้องดูมือ
หมายความว่า
ผมไม่กล้าไปตบเลย
ลายมือไหม
ค่ะ
ตบเพื่อความอำมหิตหรือเปล่าคะ
เพราะว่าเขาเออเป็นแม่ค้าขายเนื้อไงคะ
อ๋
ค่ะ
เป็นแม่ค้าขายเนื้อแล้ว
อค่ะ
โอ
ก็พลังในการที่จะตบหน้าผู้ชายเนี่ยมันจะต่างกับมือผู้หญิง
้
อืมงั้นต้องมาคุยกับพี่น้ำซุปแล้วพลังอำมหิตนี่ตบยังไงคะ
อ่า ค่ะ
ตบยังไงหน้าผู้ชายเขาจะแข็งแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่กุ้งเห็นว่าเราสามารถได้
อืม
หยิบเรามา
อืม
ปั้น
ครับพี่ซุปตบเพื่ออะไรบ้างนะฮะ
คือเรา เออ ตบเพื่ออะไร
หน้าเด้ง
ตบหน้าเด้งหน้ากระชับหล่อสวย
อ่านะ กระชับหล่อ อย่างคนนี้เขามีปัญหาหน้าออกข้างอย่างเงี้ยฮะตบให้มันเข้า
ค่ะ
อ๋อได้
ที่ได้ไหมฮะ
สามารถค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อได้เหมือนกันนะฮะโอ้
ค่ะ
ได้ค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
สามารถค่ะ
ไหนดูดิคะไหนไหนดูสิคะ
อืมก็คือสามารถปั้นหน้าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้หน้าเขาถ้าตบหน้าที่เอ่อที่บ้านกุ้งอาจจะมีตบหน้าเหมือนดารา
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ถ้าคนนี้ตบปุ๊บน่าจะเป็นแพนเค้กทันที
เหรอฮะ เหรอฮะโอ
โอ้โห
เยี่ยม้
ไม่ใช่รองเท้าแพนนะฮะ
ค่ะ แพนเค้กค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกุ้งจะทำให้ดูอ่ะเดี๋ยวอ่านะคะอ่ะเดี๋ยวกุ้งจะทำให้ดูแป๊บหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อ่ะดูดูคิ้วนะคะเดี๋ยวดูคิ้วเอาไว้เลยนะคะ
โอ้โหน้องแพนเค้กนี่สะดุ้งเลยนะฮะ
อ่
คุณผู้
อยู่ที่บ้านนี่
า
ชมคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
สะดุ้งเลย
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ
นี่นี่
เดี๋ยวเรามาชมกันว่าขึ้นจริงเปล่าคิ้ว
เดี๋ยวแม่จำหน้าไม่ได้
นี่นี่ต้องใช้เวลานานไหมฮะแต่ละครั้งหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
หันหน้าพี่กิฟหันหน้าหากล้องนิดนึง
นะฮะ
แตกต่างจากเดิมอย่างไร
ไหนนะกล้องไหนฮะกล้องไหนกล้องไหน กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้อ่า
อ่า อ่า สังเกตว่าอีกคิ้วข้างหนึ่งเนี่ยจะสูงกว่าอีกข้างหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะ
อ่า
นี่คือการแบบนั่นคิ้วแล้วก็มีจะมีแก้มแล้วจะมีเก็บคางมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ อืม โอ้เอาละฮะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรานำมาโชว์นะฮะดูผลลัพธ์กันเอาเองนะครับว่าคุณกิฟต์เมื่อกี้ประมาณไม่ถึงนาทีนะครับเดี๋ยวก็ดูกันเอาเองว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็นี่เป็นภูมิปัญญานะครับแล้วผมเชื่อว่านี่แหละครับเป็นภูมิปัญญาที่ทำให้คนที่ตกงานเนี่ยมีรายได้ได้นะฮะอันนี้ต้อง
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ ค่ะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะ
เน้น ใช่ว่ามันไม่เหมือนใครความต่างเนี่ยนะฮะทำให้คนมีรายได้
อืม ก็บอกแล้วภูมิปัญญาไทยเนี่ยนะ
อืม
มีเยอะแยะมากมายนะ ถ้าเกิดว่าเรารักษาไว้ก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้อ่า
ครับ อืมตบนมตบหน้า
ใช
นะครับวันนี้ขอบ่คุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ
พี่กุ้งแล้วก็
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
พี่น้ำซุปสวัสดีค่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ครับช่วงหน้านะครับผมพาไปดูบรรยากาศของคอนเสิร์ตลูกทุ่งททบห้านะครับคุณฝนธนสุนทรเขามีเคล็ดลับความงามมาฝากด้วยช่วงหน้ามาติดตามครับ
คิ้วลงให้ค่ะ